พราะว่าฉันต้องฝันสลายแกเข้าใจไหมว่าฉันเองก็อยากจะเป็นมนุษย์ล่องหนเหมือนกับแกแล้วพอแกกินผลสุขแค่สุขแค่เข้าไปแกก็เลยกลายเป็นคนที่ทําลายความฝันอย่างหนึ่งของฉันยังไงล่ะผ่านมั่วเลยนี่ว่าฉันเคยมีความฝันทนได้หมนมาฉันจะใช้พลังนั้นไปทํามองไม่สิ ที่ฉันอยากจะทำจริงๆก็คือไปถ้ำมองไม่ไม่ไม่เราต้องมาเพื่อประโยชน์แก่มวลชนด้วยกันไปถ้ำมองคุณไปคุดมาในหัวมีแต่เรื่องถ้ำมองอยู่แค่เรื่องเดียวเลยดีกว่าแล้วพาฉันซิมูเลชันมานานนับแรมปีทำให้ฉันรู้ฉันเข้าใจไม่สิเอาไม่ฉันแตกฉานในทุกอย่างที่พลังนั่นทำได้ยังไงเล่าแอมแกต้องคุณอามีต้องตกอยู่ในต่อไร บัญชีทบต้นทบดอกแบบนี้จะไม่ปล่อยแกเไว้แน่ไปท้ำมองไม่ใช่แกเตรียมตัวไปที่ชอบที่ชอบเอาไว้ได้เลยเฮ้ยนึกว่าแ้นเรื่องอะไรที่แท้ก็ความแ้นงี่เก้าไร้สาระแบบนี้เองเหรอจะจะหืนจะอะไรก็ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะแกเห็นด้วยอย่างยิ่งครับแกมันไอตัวโรคจิตวิถีานเอ้ยผลอย่างแกดีหน้ามาคนอื่นด้วยละิที่สุดเลยครั